รัฐวัฒน์จัดให้
อายูโรเห็น story ไปเข้าป่าไปทำอะไรคะ
อ๋อไปไหว้พระบำเพ็ญกุศลครับ
โอ
เออ้
ยสายบุญเลยเหรอ
จริงเหรอ
ฮะใช่ใช่ไปไปถ้ำนาคาคือคือผมไปมาหลายครั้งมากแล้วแต่ว่า
คือไปปฏิบัติธรรมอย่างนี้เหรอพี่ยูโร
อ๋อไม่ครับไปไปปีนเขาไหว้พระเฉยๆ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ขอพรอะไรเป็นพิเศษไหมคะแบบปีหน้าปังๆอะไรอย่างเงี้ย
ขอพรอะไรเป็นพิเศษไม่ไม่ได้ขอพรอะไรเป็นพิเศษเลยครับครับขอให้ตัวเองสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขในทุกวัน
อืม
อืมก็พิเศษอยู่นะ
วางแผนไว้นานไหมคะสำหรับทริปขึ้นป่า
ไม่นานครับประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนครับคิดคิดคุยกับพี่ผู้จัดการอะไรเงี้ยว่าเออเราเราไม่ได้ไปมานานแล้วจังหวะมันสามารถไปได้พอดีเราก็เลยล็อกคิวแล้วก็ไปกันสองวัน
แต่เราไปบ่อยนะมันความถี่มันแค่ไหนพี่ยูโร
ครับ โอ้คือผมไปเมื่อถ้าไม่ได้ไปมาเกือบสองปีแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่แต่แต่ช่วงแรกๆที่ที่เราไปกันเราไปแทบจะปีละครั้งถึงสองครั้ง
อ่าอ่า เออเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปนานแล้วก็เลยไปไปไปสักหน่อยไปออกกำลังกายด้วยได้
มัน มันเป็นความต้องการของเราหรือว่าผู้จัดการ
ที่จริงเราเราเราแหละที่ผู้จัดการเขาไปบ่อยอยู่แล้ว
อ่า
เขาเขาชอบเขาไปน่าจะประมาณยี่สิบสามสิบครั้งแล้ว
เออ
ใช่แต่ครั้งนี้เราเออเราเราไม่ได้ไปนานแล้วเราก็เลยเลือกที่จะขอไปด้วย
อ่าจุดประสงค์หลักคือออกกำลังกายหรือไหว้พระ
ไหว้พระสิดูหน้าตาครับเราเรา
<laughs> ไปมูเหรอไปมูใช่ไหมพี่ยูโร
ก็ประมูประมาณนั้นก็ได้ไปไหว้พระขอพร
อืม
พญานาคอะไรอย่างงี้
เป็นยังไงบ้างแบบว่าพอได้ไปแล้วกลับมา
ใช่ กลับมาก็ดำนิดนึง <laughs> กลับมาออกไปทางคล้ำฮะแดดร้อน
เออ
เออเออ
ตากแดดหนัก
ก็จริงๆไปตอนเช้าอ่ะแต่ขากลับอ่ะแดดมันตอนเที่ยงพอดีตอนลงแล้วก็เลยรับเต็มๆกันแดดก็ไม่ได้ทา
อืม ช่วงนี้คนฮิตเข้าป่ากันเยอะมากพี่ยูโร
ใช่แต่ผมยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยอ่ะ
จริงๆเราก็อยากจะไปทัวร์แบบโอ้ไป
อยากอยากเห็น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 หลายๆท่านเนาะไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลในแอปสีดำ TikTok อะไรเงี้ย
เออเออ เออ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 
อ่า
ผมผมก็ขึ้น feed ว่าหลายๆคนก็ไปกางเต็นท์อะไรกันเงี้ยเราก็ ก็ไม่ได้สนใจนะ
<laughs> แต่ว่าขึ้นเต็มฟีด
<laughs> ไม่ไม่ไม่เรารู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่ามันน่าจะลำบากแล้วก็เหนื่อย
อืม
ใช่ครับผมผม
เน้นดูอย่างเดียวเน้นดูคนอื่นไป
เน้นดูเห็นเขามีความสุขดูวิวดูวิวผ่านโทรศัพท์เอาก็ได้แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปจริงๆก็ก็อยากไปแหละอยากไปดมอากาศเย็นๆต้นไม้เยอะๆ
อืม
ก็มันน่าจะผ่อนคลายมาก
ส่วนใหญ่ที่เราว่างจากงานเราไปเข้าป่าอย่างนี้บ่อยไหมพี่ยูโรหรือว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง
แทบจะไม่ได้ไปเลยจริงๆผมอยู่ช่องเจ็ด เอช ดี คืองานผมอยู่อยู่ในป่าอยู่แล้วฮะ
เออ เออเออเออ
ใช่ใช่ก็ไปป่าบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นป่ามีต้นไม้หรือป่า
มีลูกป่าใช่ไหมคะ
มีทุกป่าครับมีใบไม้บ้างไม่มีใบไม้บ้าง
เออ เราก็เลย enjoy กับป่า
enjoy มาในป่าตั้งแต่ตอนทำงานแล้วฮะก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ป่าเท่าไหร่
เออหลายคนก็เลยแซวว่าเราเป็นคนกินอยู่กินกินง่ายอยู่ง่ายไงเพราะว่าแบบเออไปถ่ายละครแล้วเข้าป่ากินอยู่ในป่า
อืม
feel ประมาณนั้น
จริงๆเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้ว
อ่า
ใช่เรารู้สึกว่าอะไรก็ได้กินเพราะเป็นคนกิน กินเยอะ
อืม
ชอบกินครับ
เป็นดาราที่แบบเป็นตัวเองมากนะเขาก็แซว
เป็นตัวเองมากเป็นตัวเองก็ก็ดีไหม
ถูกแล้ว
<laughs> ใช่เป็นใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะดูเป็นธรรมชาติไง
เออดูธรรมชาติเข้าถึงง่ายอะไร
ก็ขอบคุณอ่าขอบขอบอ่าขอบคุณ
เข้าถึง
อย่างงี้
ขอบคุณที่ที่ชื่นชมในแบบนั้นครับก็ก็ก็ดีใจที่แฟนๆเปิดรับในสิ่งที่เราเป็นตัวเองอะเนาะ
ง่าย อ่า อืม
ใช่ครับ
แล้วปีหน้าของเราแผนโปรเจกต์จะมีอะไรยังไงบ้างคะ
เออ
แผนปีหน้าของเรา
เพราะ fan con ก็คือยาวไปถึงปีหน้าใช่ปะ
อ่าใช่ครับมีมี fan con ของชายชาย fan con ครับก็มีหลากหลายประเทศอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
ก็ได้ไปก็ทีนี้เพิ่งไปมาประเทศแรกก็ตื่นเต้นละ
อืม
เออ
แต่หลังๆมาก็จะเริ่ม
สบายขึ้น
ทำความเคยชินเริ่มสบายขึ้นเริ่มแบบแต่แต่ก็ต้องฝึกภาษาอังกฤษอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าเราเราค่อนข้างที่จะอ่อนทางด้านนี้ก็ต้องเพิ่มพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
แต่ว่า ครั้งที่แล้วเราทำไว้เออฮือฮาอยู่
ยังไงฮะ
<laughs> เธอยังไม่ฮือฮาอีกเหรอครั้งที่แล้วที่ fan con
ที่ไหนที่ที่ไทยหรือว่า
ไทย เออ
อ๋อที่ไทยใช่ไหมโอ้ก็ว้าวกันสนั่นเมืองเลยนะ
เออ เออ คนหลายคนก็แบบต่างประเทศเขาก็เออจะได้เห็นไหม
จะได้เห็นแบบนั้นไหม
อ่า
ประเทศที่เขารอคอยกันเนี่ย
เออ
ครับครับก็ก็แล้วแต่ประเทศแล้วกันแล้วแต่โชว์แล้วกันว่า
เออ
เออ
ที่ไหนเหมาะสมอะไรสำหรับการแสดง
เออ อ่าแต่
ครับ
อืม
ที่ไทยที่เดือดสุดเลยไหมที่ไทยที่ล่าสุดนี่คือเดือดสุดที่
มันเดือดสุดไหมจริงๆมันก็ไม่ได้เดือดสุดขนาดนั้นนะมันเป็นน่ารักไม่น่ารักเหรอ
อืม เออน่ารักน่ารัก
พอน่ารักไง
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าในอีกหลายๆประเทศจะ
จะน่ารักแบบนี้
เออ
อ่า
บ้าง <laughs> อ่ะก็รอรอ
เออ
ยังไงอะคะคุณยูโร
รอ รอติดตามชมในแต่ละประเทศครับผมฮะ
เออ เพราะหรือว่ามันจะน่ารักเพิ่มมากขึ้นไปอีก
น่ารักเพิ่มกว่านี้อีกเหรอ ก็รอดูรอดูอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ใช่ครับ
เออ
เราจะเสิร์ฟ moment แบบน่ารักเพิ่มขึ้นขนาดไหนคะในแต่ละแบบว่าประเทศอะไรเงี้ย
มันแล้วแต่โชว์มากกว่าครับเราแต่ละคนเราก็คุยแล้วก็มีการซ้อมกันเกือบทุกโชว์อยู่แล้วว่าเราจะไปเราจะไป
อืม
ในในได้แค่ไหนบ้างแล้วก็เราอยากโชว์จุดไหนบ้างแต่ละประเทศอะไรเงี้ยก็ต้องให้แฟนๆรอชมในแต่ละประเทศนั่นแหละ
อ่าแต่ที่บอกว่าจะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มนี่คือจะไปเรียนเลยไหมพี่โร
ใช่ครับ เรียนแล้วครับแต่ก็ยังได้เท่าเดิม <laughs> ไม่ค่อยรับ
<laughs>
หัวไม่ค่อยรับอะไรนะ
ได้ได้ยังไงบ้างประมาณไหน
สปีกให้ฟังได้ไหมอ๋อยังก่อนนะฮะอาจจะยังในตอนนี้ครับผมขอขออภัย
เลเวลเท่าไหนของเรา
มันเต็มเท่าไหร่ฮะ
เต็มสิบอ่ะ
เต็มสิบเหรอผมให้สักสาม
อ่า
สักสามสักสี่ก็พอได้เล็กน้อย
แล้วถ้าเรียนจบจากเท่าไหร่
น่าจะสี่ครึ่ง
<laughs> ถือว่าเพิ่ม
<laughs> ก็ถือว่าพัฒนา
เออโอเคเรียบร้อย
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ยูโร
ครับ
ขอบคุณครับ
พี่เราภาพนิ่งก่อน